นี่นะครับ ไม่เดินหน้าแล้วครับ ถอยหลังแล้วครับผม น่าจะไม่กล้านะครับ เพราะว่าถ้าตัวนี้จมขึ้นมานี่ลำบากครับ
รถเขาไม่ได้กลับเลย
ก็
เขาจะลองมาข้างหน้านะ ใช่ไหม
ไม่แน่ใจนะครับ
น่าจะเอาไม้นั่นลองมาข้างหน้า
เอ้ท่านผู้ชมให้ถอยหลังนะครับ แต่โชเฟอร์จะจะเดินหน้านะครับ เปลี่ยนแผนแล้วครับ เป็นถอยหลังคืน <laughs>
มาเนี่ยเลยครึ่งทางแล้วถอยหลังครับ
มันเลยครึ่งแล้วนะ
เลยครึ่งแล้ว
เนี่ยเว็มลิเจนี่ ฮะ นี่เป็นเชอร์เธอนะเว็มลิ
ลองไม้ไปได้เลยนี่ ไปเลย อ๋อมันปีน roller มันตก roller ตกครับ กดก่อนกดก่อนแล้วค่อยปั่น กดก่อน กดแล้วก็ปั่นครับ roller มันตกโซ่ครับ โซ่ตกป่ะ ปีน roller มันปีน อ๋อโซ่ตก แย่แล้วเนี่ย พอพอพอปั่นเลย เอ้าทำไมไม่ปั่น ปั่นนิดเดียวมันก็ลงแล้ว เดินลงไปมันก็รวบ
ตัวนี้น้ำหนักเยอะนะครับนี่ น่าจะประมาณยี่สิบกว่าตันนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ายี่สิบเท่าไหร่ นี่นะครับ เดี๋ยวจะทำสะพานไม้นะครับไต่ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามาถึงขนาดนี้แล้ว ถอยหลังไม่ได้ครับ ถ้ากลับก็ต้องกลับทั้งสองตัวนะครับ
เอานั่นๆไปถ่ายคนเยี่ยวหน่อยนะคนยืนเยี่ยวนะ
<laughs> ใส่ดินก่อนหรือพี่ใส่ดินก่อน
มาดาวลิเพาะมือหนึ่งเคยเนี่ยสมุย
เอากี่โมงบานจ้ะ
มือ
โอ้ยเฮียนโมงจ้ะ โมนี่เลย โมตรา เฮียนโมง
รอบนั่นแหละ
กี่โมงบานเป็นไงเลยเนี่ย
เมื่อก็ทายกูอะไร กูรวยเดินขาดไอ้เดินลิง มันไม่พอเลยดันทางนี้กูเนี่ยผม
มัดจอมือ
ตีแล้วหมดเลย
อ้าวใครมาอีกแล้วครับนี่
เนี่ย กะว่าจะมาถ่ายคนเดียวเองเนี่ย
ใครมาอีกแล้วครับนี่ <laughs> เอาน้องเป็นหนึ่งก็มาครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยังครับ
สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับเออ นี่ครับเสียอาวุธครับนำซิ่งดินด่วนนะครับ มากับลูกชายน้องเป็นหนึ่ง
ทำไมทำไมกล้ามา ฮะ
ก็ ต้องถามคนขับครับ
คุณนารถจอตรา กล้องตุ้งโบสเนเซีย
โอ้ยหน้าแดงหมดแล้วอันนี้เป็นมือไปโดนอะไรมาครับนี่
หมากัด
ที่ไหนอะ
ไอ้เสือกัด
ฮะ
ไอ้เสือกัด
เลย เออ ร้อนจนหน้าแดงนะครับนี่
ใครขับไอ้เบิ้มบอก ฮะ
เริ่มครับ
ไอ้เบิ้มขับจบบอก ไอ้เบิ้ม เฮ้ย มึงขับจบบอก
นี่นี่เก็บไปอีกเลยน้าบอก
เอาถอยเป็นหนึ่งถอยก่อน
ถอยถอยถอย
เอาทำไม เป็นหนึ่ง ทำไมไม่แบ่งพ่อมั่งอ่ะ ไขมันอ่ะ พี่วุฒิ ทำไมอวบจำมั่มทำไมพ่อจอยแท้
พ่อจอย ดีแล้ว อ้วนบำรุงยาก
<laughs>
พาลูกเดินมาแล้ว
โอ้ยลุยโคลนมาครับ ไม่ได้สนใจคนข้างหลังเลยนี่เดินเอาตัวรอดเลยนี่ นี่นะครับเดินหน้าฆ่าลูกเดียวครับมาถึงขนาดนี้แล้ว อีกไม่กี่เม็ดเองนะครับนี่ประมาณสิบกว่าเม็ดครับ
โอ้ยอย่างนี้กล้ามาโอ้ขนาดยืน ยืนจะจุบจุบจุบเลยนะ อันตรายรถมันหนักเลยถ้าลอยยี่อย่างนั้น
เพราะมันแห้งได้ก็คือเก่าครับเพราะมันเป็นดินเป็นดิน
มันมันไม่อยู่แค่ตรงนี้เองแถวนู้นดินเหนียวหมด
เอา
ใช่เป็นอยู่แอ่งเดียว เป็นอ่าวอยู่
แค่นั้นแหละ
ต้องหาไม้มาใส่เยอะๆครับ
ตักค่อยมาเลยตักค่อยมาเลย
ไอ้ดิน กะทิแบบนี้มันเป็นอ่าวมันอยู่เนาะ ของไอ้ของกันเออ มันเป็นร่อง ทีแรกโคตรนั่นเองนะโคตรนั่นยืนเงา
วันนี้ดินแนวนี้ ตักใส่ตักใส่
มันไม่ยืดปูไม่สุดลากมาไกลๆได้หลาย
ตักออกขึ้น ไม่ใส่ตู้ดิน
โดนเนี่ยนะ เป็นหนึ่งในน้ำอยู่ไหน น้ำอยู่ไหนน้ำ
ห้าหกหมื่นถอดถอดฟอร์จูเนอร์ได้มา อาเซีย อายุโค้งเดือนแปดเก้าหมื่นก็มี
ตายแล้ว
โซ่ไม่ถึงหรอก ถ่ายอยู่แต่ไม่มีคนดู
พูดไม่เป็น เออเออเออ
มีโซ่เส้นหน่อยเส้นเยอะ
โซ่ยาวอยู่ เอาโทษโทษเอาเลยโทษเอาให้มันดึงให้มันลุยมันก็เกาะตัวขึ้นไม้ขึ้นมาก็
ลองไหม
ไม้ใหญ่มากครับมาแล้วครับ
ใหญ่กว่าเก่า
ถนนเกตรอบเดียวแล้วถนนลาดยาง
มันไม่ขึ้นง่ายหรอ เอารถไถตะเกียบเอาไหม
กำลังไปเอาครับเพราะท่านได้มาฮอด
อ๋อเพิ่งไปเอา
โอ้ไม้ใหญ่ครับดันไม่มาเลยครับ
ไปถ่ายใกล้ๆแล้วลูกพี่
เบิ้มเบิ้มเบิ้มไปบอกวิธีดันนี้ดันแบบไหน
<laughs> จวด
ต้องเอาไอ้เขียวยักษ์มา
มาครับ เจ้าคันร้าเดี๋ยวเดี๋ยวถือใบพันอ่ะสไลด์ได้อ่ะ
นี่กันกันนี่
อ๋อ
สไลด์อันนี้เสียแล้วบอก
ใช่
ไอ้ที่สไลด์ไอ้
บ่เข้าหนามันหลุดลบกันผมมันมีเงินไปซื้ออะไรอยู่
บ่ อ๋อ ตอนน้ำหลุดโอ้ยตัวนั้นใส่ดีเกตทางเนี่ยอุ้ยเรียบ
ฟันในเกรดเดอร์เลยวะ
เออไปกลับเนี่ยอุ้ย
โอ้
เกตเดอร์ยังอายเนาะ
ไม้มันใหญ่กว่ารถครับ <laughs> มายากครับ
อยู่ไรเงี้ยมันก็เสีย
แต่ถ้าได้ตัวนี้มานี่สบายเลยครับนี่
เลยเงี้ยเลย
มาถึงตรงนี้เลยเนาะ
อืม ตัวนี้ใหญ่ครับ ถ้าเขาไม่หวงนี่ถ้าติดเลื่อยมาด้วยนี่ได้ฟืนกลับบ้านเยอะแยะเลยครับนี่
ร่องฟอง
พอดีเป็นไม้ห่วงห้ามนะ
ใจก็ลด
ไม้ห้องห้ามบ่
อืม
เอาไปไม่ได้บ่
ไม่ได้ไม่ได้
แรงเว้ยคันนี้เว้ย
แรงมากครับ
ลอยแรงเลยนะครับ
นี่นะ
ครับ โอ้คัดหน่อยคัดเขียวหน่อยกว่าเลย
น้อยกว่าติ
เออหน่อย
ไอ้คันเขียวที่ว่าใหญ่ๆน้อยกว่านิดดิ
มันเป็น เป็นฟอดฟอฟอ
โอ้
เป็นเสียง
ป้า
ใช้ธรรมดานะครับนี่ นี่นะครับโชคดีนะครับที่มีไม้เยอะนะครับ
นี่แหละเอาไม้รองที่รองเข้ามาหานี่แหละ
เดี๋ยวก็ถึงแล้วเดี๋ยวก็ถึง
ไม้นี่ส่วนมากจะเป็นไม้ที่บริษัทแก้วสง่านะครับมาจมงวดก่อนนะครับทิ้งไว้
ยาวจัง
เลยได้อานิสงส์จาก ทีมงานแก้วสง่านะครับ ตรงนี้นี่อันตรายนะครับ
มา
นี่คือตัวที่สองนะครับที่จมอยู่บริเวณนี้นะครับ นะครับ แต่ก่อนแก้วสง่าก็จมอยู่นู่นมุมนู้นนะครับ
ขนาดเจ็ดเจ็ดเท่า
เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการยกไม้วิธีการ วางสะพานไม้นะครับ
ใจมันรัก
โอ้
เออถ้าได้ใหญ่ๆสิสองงานอีก
เมียนู่นตุ้งตะลีโม่เลยเนาะ
สบายเลย เออ
จะต้องให้น้ำกินไปแบกมาครับ มีอยู่สองท่อนฝั่งนู้นนะครับ
นู่นนู่นลากไปแล้ว
เฮ้ยสามอย่างทั้งหลาดยาง
ครับ <laughs> นี่ครับ
อันนี้ต้องแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งได้เลยเนี่ย
จะเอาอะไรมาแบ่ง
โอ้เอาอะไรแบ่งอ่ะเลื่อยเลื่อยก็ไม่มี
เอาฟันจิ้มเลย
<laughs>
วายไม่หัก
นั่นยิ่งมุนไปใหญ่อีก
แตกอีก
<laughs> ยิ่งเละไปใหญ่อีก
เริ่ม มันความชาได้ ฮะ เด้ง ชายยูทูบตามที่พอไปมันเด้งเลยเนาะ
แค่นี้หมอ ปรับแล้วเอาอ้อยมาปลูกรถ
แม่ ที่นี่นั่งเลย
อันนี้ผมต้องชาร์จกันนี่
ต้อง
อันนู้น
การเขาจะเอาเอาแมคโครมา
พอเลย
นี่นะครับใกล้เข้ามาแล้วครับ เหลือประมาณสิบเมตรครับนี่
อีโทตามตัวเลิกคือ
นี่นะ เริ่มยกกระเป๋าสเปียบายเด็กกระใบพ้อง <laughs> นี่นะครับเสียเบิ้มนะครับ เสียรถดำนะครับ
อยู่ผู้เบาตลอด
อะไรนะ สวมหัวเลย
ไอ้ห่อไว้ห่อข้าวมาเลี้ยงควายครับ <laughs> เออสนามนะ เบิ้ม
น้ำนี่กระติกน้ำ
เดี๋ยว ไปเลี้ยงควายแล้วนะ ครับไปแล้ว ขวดน้ำไม่กินไม่งั้นไม่พอครับ
หมีหมีเลี้ยงควายครับ
ขวดขวด
มีเลี้ยงควาย
น้ำกระติกขวดแค่นั้นไม่พอต้องขวดขนาดนี้
โอ้ยเขาเลี้ยงควายเออหมีเลี้ยงควาย
เอาหลอดหลอดหลอด หลอด
ร้อน นี่ร้อน ร้อนคุณนะ
ไม่เรา เราดึงไม้มานี่เลยเราก็ ให้ทางนู้นเอาไม้มารอเลย
อ่า
เนี่ยดึงไม้นี่มาเรื่อยๆ ตามตลาดนี่เรียบร้อยเลยนี่นี่
อ่าอีกท่อนเดียวก็ถึงแล้วมั้งท่อนเดียววันเนี่ย
เริ่มตามตลาดนี่เรียบร้อยเลย
นะ
นี่เราดึง
<laughs>
เดี๋ยวค้อนกลับด้วยตัวนั้นลง
นี่นะครับใครไม่รู้ว่าเป็นคนบ้านะครับนี่
เนี่ยเดี๋ยวเอาไม้มารอเลย
นี่นะคนบ้า
เต้ใครไม่รู้ว่าเป็นคนบ้า
มีคนเดียวในบ้านกรวดครับ
ที่ไหนได้นี่ เสียรถดำนะครับนี่
มีคนเดียว
เอาไว้หน่อย
เด็กหน่อยเห็นนี่ไหลไห้อยู่สามเดือน
เอาเลขไหนได้ผมเพิ่ม เอาเลขไหนอยู่เลย
<laughs>
แกว่าขอเลขได้อยู่
สองเงินประโคนนะครับนี่ <laughs>
ไปไปย้อมหนวดไปย้อมเข้าไป ย้อมเป็นสีเหลือง
แล้วไปอยู่เขานู่นวะ
นู่นอยู่เขาพินิจ ไปอยู่เขาพวง
ไปแล้วไปแล้วครับ หนักแล้วนี่
อะไรเข้าสิงวะ
สงสัยไม่ได้เส้นนะครับแถวนี้เจ้าที่แรง
เจอกันยางเขาป้าไปสุด
เจ้าที่แรงนะครับทำให้คนดีกลายเป็นคนบ้าได้นะครับ
ถ้ามันลากมา
ใกล้แล้วครับน่าจะประมาณอีกสามท่อนนะครับ หนึ่งสองสามสามท่อนก็โอเคครับ
ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ไป
เดี๋ยวถอยหลังกลับไปเอาไม้ก่อนนะครับ
ก็เลย
เพราะว่ารถไถดันมาลำบากมากครับ
เวลาสดมันอยู่นะ มันจะบ้านอะไรสดมาเติมเลย อะไรแกมีสัญญาณเลย
มาแล้วครับดันไม้มาแล้วครับ
อู้ตอนนี้ก็เน่าครับเน่าแต่ว่าหัวมันหักมาตัวนี้
รถไถก็มาอีกคันแล้วนะครับเนี่ย รถไถมาช่วยกันครับ
ที่ที่แบบโน่นมันจะเดินไปนู่นนั่น เดินไปนู่น
งานนี้งานใหญ่นะครับนี่งานช้างครับ
งานช้างสุรินทร์
ครับ
งานช้างอะไรงานชั่วโมง
อ๋องานชั่วโมงป่ะ
งานขุดลอก เต็มที่แล้วอยากหลับเลย
ฟันไม่โคลงนิดเดียวน้ำพึก
<laughs>
มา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  ต้อง ต้องรอบคอบครับต้องใจเย็นๆ ใจร้อนไม่ได้
เอาเดินไปทำไมอ่ะ
เดินไปเอาไม้
โอ้ยเดินไปจบก่อน
ไม้ก็ดันมาไม่ถึง ดันตรงนี้นะหรือว่าเรา ดัน ขาด
นี่เอาไม้ใหม่
เดี๋ยวยังไงให้เพื่อนๆดูต่อคลิปสามนะครับ
ตัด
กับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอพักก่อนนะครับว่า แบตมันจะหมดแล้วครับ <laughs>